สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้าพิมพ์เนาะค่ะเนาะน้าพิมพ์เพิ่นฝันต่อวิกเมื่อคืนนี้ค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้นั่งรถ กระบะเนาะค่ะ เดินทางค่ะ เดินทาง พอเดินทางไปแล้วฮอดประมาณกลางทางเคิ่งทางแล้วอยากล้างรถเนาะค่ะเนาะอยากล้างรถว่ารถสกปรกว่าซั่น เห็นบ่อน้ำก็เลยไปจอดล้างว่าซั่นพอล้างแล้วปุ๊บเอาหยังห้องล้อรถไปอย่างดี เตรียมสิล้างรถ พอกำลังสิล้างรถละไหลลงเพิ่นว่า ถอยหลังลงในบ่อเพิ่นว่า ลงในบ่อน้ำพอถอยหลังลงแล้วปุ๊บ สิเอาขึ้นจังไดก็เอาขึ้นบ่ได้ก็เลยมีผู้ชายมาสองคน มายกรถ ขึ้นจากน้ำให้เพิ่นว่า ผู้ชายนั่นก็บ่ฮู้จักเพิ่นว่าโตใหญ่สูงดำเพิ่นว่า มายกรถ ขึ้นจากน้ำให้ แล้วเพิ่นก็ได้ตัวเลขพร้อมท่านผู้ชม และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังความฝัน กับน้าพิมพ์พร้อมๆกันกับสาวนิ้ง น้าพิมพ์เพิ่นก็ได้นั่งท่าแล้วค่ะ ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้าพิมพ์
สวัสดีค่ะน้าพิมพ์ค่ะ
สวัสดีครับน้าพิมพ์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงพิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าน้าพิมพ์นี่ฝันต่อวิกต่องวดฝันดีแห้งว่าสั่นเมื่อคืนนี่ น้าพิมพ์ฝันว่าจังไดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
อัน ก่อนสิเว้าก็อันนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอันพอดีพอเพิ่นมาเล่นน้ำน่ะนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย คืนนั้นก็เลยเพิ่นมานอนนำก็เลย นอนนำเพิ่นคืนหนึ่งบัดนี้ ก็ฝันค่ะฝันว่าได้ สิไปหายายอยู่กันทะลักค่ะ บัดนี้ไปขี่รถไปเรื่อยๆบัดนี้พอเพิ่นนั่นว่า รถบ่มันคือเปื้อนคักแน่แท้เพิ่นไปพ้อแอ่งน้ำน่ะนะค่ะ
ค่ะ
ไปพ้อแอ่งน้ำเป็นบ่อบักใหญ่เลยล่ะค่ะ ก็เลยว่าสิไปละลงไปล้างรถก็นอกจังไปต่อเพิ่นว่า ก็เลยว่าซั่นพ่อก็ล้างเด้อก็เลยว่าน่ะนะค่ะ
ค่ะ
พอดีเพิ่นก็เลยถอยรถลงไปก็บ่ได้ใกล้สระปานใดดอกค่ะ ถอยรถลงไปว่าสิไปล้างรถ
ค่ะ
บาดนี้ถอยลงไปแล้วก็จอดใส่เบรกมือเบรกหยังดับรถไว้ปกตินั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ หาแนวห้องล้อห้องหยังย้านมันไหลน่ะนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยล้างรถ ล้างไปบาดนี้ อยู่ซื่อๆรถมันก็ไหล ไหลไหลปานใดสูกไว้ปานใดมันก็บ่อยู่น่ะนะค่ะ
โอ้
สูกไว้สูกจักเท่าใดคนเด้อค่ะ แต่ว่ามันเห็นบ่อยู่มันหนัก มันดันเลยค่ะบาดนี้
ค่ะ
มันไหลลงเลยบ่
ค่ะ ไหลลงไปในน้ำเลยบาดนี้ ก็เลยว่าสิเอาขึ้นจังไดบาดนี้ มันเห็นแต่หลังคารถน่ะนะค่ะ มันเหลือแต่หลังคาน้อยนึงน่ะนะค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยว่าจักสิเอาขึ้นจังไดแล้วค่ะ ก็บ่ฮู้ก็แนมยืนแนมกันอยู่ว่าจักสิเอารถขึ้นจังได บัดจักผู้ชายมาทางใดบ่ค่ะสองคนผู้ชายผู้เฒ่าดำค่ะ
โอ้
ผิวกำดำคือแบบคือคนตะกี้นั่นแหมค่ะสูงๆแน่นั่นแหมค่ะ
อืมค่ะ
บาดนี้ ก็เลยบอกให้เขามาเอารถขึ้นซอยค่ะสามคน
ค่ะ
ผู้ชายเบิดบ่
ค่ะ ผู้ชายเมื่อสามค่ะ ก็เลยให้เขามาเอายกรถขึ้นซอยบัดยกรถขึ้นจากน้ำมันจังไดมันคือยกง่ายแท้ค่ะ ยกขึ้นเลยบ่ได้ใส่หยังดึงพอดีเด้อค่ะ
อืม อืมเบาเวิมๆเลยบ่คะ
ค่ะยกขึ้น พออยู่ทางหน้าอีกสามคนน่ะอยู่ทางหลังค่ะ อยู่ท้ายรถนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยยกขึ้นมาจากน้ำยกขึ้นคือรถของเล่นได้หน่อยเนี่ย คือมันบ่รู้สึกหนักสึกหยังเลย
อืม
ยกขึ้นมาแล้วมาเมืองบัดนี้รถบ่มีห้อยขี้ตมเปื้อนหยังพอเม็ดขึ้นจากน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็เลยพอก็เลยย่านรถสตาร์ทบ่ติดพอก็เลยลองไปสตาร์ทรถมึง พอสตาร์ทแล้วมันก็ติดปกติเด้อค่ะ ในที่จริงรถจมน้ำมันสิสตาร์ทบ่ติดเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สตาร์ทติดเซยอยู่ ก็เลยตกใจบัดหันมาสิอันขอบคุณอันผู้ชายสามคนบัดมันบ่เห็นค่ะ
เพิ่นไปจังไดเนาะ
อืม
บ่ฮู้ค่ะหนูก็ยืนแนมอยู่เด้อค่ะ ตอนนั้นที่แรกก็ เพิ่นก็บอกให้ไปสตาร์ทรถนั่นล่ะค่ะ ก็เลยพอเลยไปสตาร์ทบัดสตาร์ทออกมาบัดบ่เห็นเพิ่นค่ะ จักเพิ่นไปจังใด
อืม
จักมันคนหรือมันผีก็ยังบ่ฮู้นะค่ะ
ค่ะแล้วป้ายทะเบียนเท่าไหร่คะป้ายทะเบียนรถ
ป้ายทะเบียนรถนั่น8269ค่ะ
8269
ค่ะ
ห่วย บ่แม่นมันสิออกป้ายทะเบียนรถบ่ฮึ
จังว่าคือกันค่ะว่าสิลองคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าป้ายทะเบียนรถนั่น8269รถก็ออกมาได้บ่โดนดอกค่ะ มันแฮ่งเอาไปล้างมันไหลลงอะนะค่ะ
อืมค่ะ
อายุคุณพ่อนี่อายุเท่าที่เท่า อายุจักปีคะ
69ค่ะ
69ก็ตรงกันกับเลขทะเบียนรถพอดีเนาะค่ะ
ค่ะ
หกเก้าเนาะ
ตรงกันก็ แปลกอยู่เดะเนาะค่ะหรือเรื่องบังเอิญบ่ อายุตรงกันพอดี
บ่มันก็ว่า มันก็เรื่องบังเอิญเด้อค่ะหนูก็ว่ามันก็แปลกได้ว่า อายุพ่อกับทะเบียนรถมันคือกันแท้กันนะค่ะ แต่ว่า ตอนมันไหลลงก็ตกใจอยู่เด้อค่ะ ว่าโอ๊ยมันสิเอาขึ้นจั่งใดจั่งว่า บัดคือรถมันสภาพดีปกติคือมันบ่ได้ตกน้ำคือมันบ่ได้หยังนี่ค่ะเอามันขึ้นมาแล้วนะคะ
ไปนำกันจักคนคนดูไปนะ
ไปสี่คนค่ะ มีพ่อมีแม่แล้วก็มีแฟนแล้วก็มีหนูค่ะ
อืม
แล้วผู้ชายที่มายกรถขึ้นให้นี่ รู้จักเพิ่นบ่ครับ
บ่ค่ะ ขี่รถไปนำทางเนาะค่ะ ไปว่าเห็นน้ำมันใสมันอันนี้เลยสิเอารถลงไปล้างนะค่ะ
มันเป็นฝายอยู่บ่คะหรือเป็นจั่งใด
มันเป็นคือผายนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันก็สิคือสระก็บ่คือสิคือผายก็ไปจั่งหนึ่งอะนะค่ะ
รถนี่ถอยหลังคือเดินหน้าลูก
ถอยหลังลงไปเลยค่ะ หันหลังอันนี้ว่าสิแอบหลังว่าสิล้างอะนะค่ะ ก็เลยถอยหลังลงไปก็ใส่เบรกมือดับรถอิหยังไว้ปกติค่ะอยู่ซื่อมันก็ไหลลง ห้องล้อก็ห้องได้ค่ะ แต่ว่ามันแฮ่งไหล
ค่ะ
ไหลลงไปแบบบ่ได้ตั้งตัวเลยล่ะค่ะ ซุกไว้ก็บ่อยู่
อืม
สงสัยเป็นลางบ่เนาะถอยนี่เนาะ
ถอยเนาะ
ถอย
น่าสิมาล่างก็ลองซื้อขึ้นซื้อลง
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลง
เบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะตัด
เอา
เพราะว่ามันถอยเนาะ
เบิ่งค่ะ ซื้อตัดซื้อหยังเมืองนะค่ะ
ถอยโมเมนเดินหนาเนาะค่ะถอย
เพราะว่าถอยก็ บ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมอาจสิเป็นลางก็ได้
หรืออาจสิลดลงก็ได้
แม่น
ก็ให้ท่าน
ค่ะ
อาจสิลง
ผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ
ค่ะ
เก้ากับหกนี่ก็ เป็นตัวเดียวกันเนาะตามโบราณเพิ่น
ค่ะ
ตาม
ว่าก็ตัวเดียวกัน
ตามตำราเพิ่นเนาะ
ค่ะ
แม่น
ปินหัวขึ้นเป็นตัวเดียวกัน
อาจสิเป็น66หรือ99ก็เป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าน้องพิมพ์มักตัวไหน
มักก็มัก69นี่แหละค่ะ แล้วก็คันตัดออกจากทะเบียนรถก็มัก26ค่ะ ตัดออกตรงกลางอะนะคะ เป็นเลขรถหม้องกลางอะแหมค่ะ ก็มัก 26กับอายุพ่อนี่ล่ะค่ะ
มัก 26 ค่ะ
อายุพ่อกับทะเบียนรถก็ตรงกันพอดีเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
ย้ำอายุพ่อเบิ่ง
อายุพ่อนั่น69ค่ะ ทะเบียนรถนั่น2โอ้8 8269ค่ะ จ้าเพราะว่ามันก็บ่ค่อยได้จำปานใดเพราะว่าพ่อก็อยู่คนละหม้องกับลูกเนาะค่ะ
8269 อันนี้ฝันต่อวีคแม่นบ่คะนี่
ค่ะฝันต่อวีคเลยค่ะ ว่าสิลองไปหาลอตเตอรี่เบิ่งคือกัน
82 ก็ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
82ก็ออกไปแล้ววังวันที่16นี่
ค่ะ
16สิงหาคม2566บาดนี้บ่แน่เนาะค่ะมันอาจสิมา69ก็ได้ค่ะ
ค่ะ สิไปลองเบิ่งคือกันล่ะค่ะ ไปหาซื้อเบิ่งลอตเตอรี่คือกันค่ะ
ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของน้าพิมพ์นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะ มีแค่นี้ล่ะค่ะ
ก็มีเท่านี้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณ แนวทางความฝันของน้าพิมพ์เนาะค่ะ ที่มาเล่าสู่ FC เราฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะน้าพิมพ์
ขอบคุณ
ะ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าพิมพ์เนาะค่ะเนาะ ป้ายทะเบียนรถค่ะ8269 8269เลข2โตค่ะ69 69 26 26งวดวันที่1กันยายน2566ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ